นี่ สวัสดีสบายดีพี่น้อง FC ทางใกล้และทางไกล มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันมื้อนี้มา นี่พี่น้อง กับข้าวบ่าวนิดมื้อนี้ เป็นข้าวกล่องพี่น้องมื้อนี้ ยังผัดกะเพรา กะเพราหมูสับ ผัดกะเพราหยังนี่ ให้สาวดวงกิน ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง ตัวนี้สาวดวงกิน ตัวนี้บ่าวนิดสิกินตัวนี้พี่น้อง มา มาพี่น้องมา กินนำกันมา เบิ่ง อีหยังนี่ ไก่บ่หรือหยังพี่น้อง ไก่หรือหมู เป็นไก่พี่น้อง นี่พี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานแต่เช้าพี่น้อง กินตัวนี้ก่อนพี่น้อง ซื้อกับข้าวสำเร็จรูปเลยนะ ตอนเช้าก็ต้องเร่งรีบพี่น้อง ต้องเอาสำเร็จรูป บ่มีเวลาเฮ็ดกินพี่น้อง ถ้าตอนแลงบ่ ตอนเที่ยง ตอนแลงเฮ็ดได้พี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้โอ บ่มีงานกลางคืนพี่น้อง รวมมา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บกันเด้อ กินข้าวเช้านำกัน เบิ่งมันนี่พี่น้อง ซื้อมันมา 20 บาท แซ่บพี่น้อง เบิ่ง ขออนุญาตปอกเปลือกมันกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง กินกับข้าวมันแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ เอามันใส่กับข้าวเลยพี่น้อง วันนี้มากินกับข้าวเลยพี่น้อง ใส่มือเดียวปอกเลย มา มาพี่น้องมา กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง คนเฮามีส่ำนี้แหละพี่น้อง ตอนเช้าก็ได้ หาข้าวมากิน นี่ ก่อนไปทำงานก็ได้ กินข้าวไป ผักเลยพี่น้อง มันกับข้าว สุดยอด มันจะออกมันๆ พี่น้อง ข้าวเช้า ก่อนลงงาน ลูกสาวก็นอนบ่ตื่น ลูกไปกินนมนอนต่อ เห็นนางลูกสาวพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เช้าก็นอนบ่ตื่น น้องนาริน นอนอย่างเดียวพี่น้อง เช้าก็ได้ เป็ด น่าจะเป็นเป็ดพี่น้อง ลูกชิ้นเป็ด เขาใส่หยังพี่น้อง หมากเล่น ใส่หมากเล่นเนี่ย เบิ่ง สิกินลองเบิ่ง เขาใส่ก็ต้องกินเนาะพี่น้อง เขาใส่ให้กินนะ นี่นะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เต็มปาก โอ้ มันนี่เข้าท่าดีอยู่พี่น้อง กับข้าว ขออนุญาตเด้อพี่น้อง กล้องอาจจะติงแหน่พี่น้อง ใช้มือเดียวกินข้าวพี่น้อง นี่น่าสิเผ็ดพี่น้อง ปลาไม่บ่กิน เดี๋ยวสิลองดู ดอกมันๆ พี่น้อง เป็ด บ่แม่นไก่ เฮ้ย 40 บาทเลยพี่น้อง อิ่มคาบหนึ่งพี่น้อง ผักนี่เขาใส่ให้กินเด้อ เบิ่ง ลองเมี่ยงพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งใส่เบิ่งหน้าลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบ่ได้ไกลลูกสาว เอฟซีหลายคนอยากเห็นหน้าลูกสาว เบิ่ง นี่เบิ่งหน้าชัดเลยพี่น้อง น้องนารินพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ลูกสาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นลูกชาย น้องนาริน เห็นไหมพี่น้อง <laughs> นอนอย่างเดียวพี่น้อง เปลวันนี้ซื้อมา 600 กว่าบาท ให้ลูกสาวนอน พุ้นแหละ 10 โมงพุ้นแหละตื่นเนี่ย เดี๋ยวให้กินนมจักหน่อย 8-9 โมงจักหน่อย มากินนม โอ้ เข้าท่าเลยพี่น้อง มันกับข้าวเข้าเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เด้ เป็ดย่างหรือเป็ดทอดก็บ่ฮู้พี่น้อง ตัวนี้ก็แซ่บอยู่กับข้าว มันย่าง กินมันย่างกับข้าว คักอยู่พี่น้อง ปิ้นอยู่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ว่าแล้วเบิ่งอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องนิดดอนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ